ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์ หวยฮานอยนะครับงวดประจำวัน พุธเนาะพุธที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดเนาะ งวดวันอังคารที่ผ่านมาเนาะอังคารที่ยี่สิบพฤษภาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา สามคู่เนาะสามคู่สองนอยนะก็จะมีนอย ปักนอยพิเศษเนาะขออภัย นอยพิเศษนี่มาบนสองหนึ่งนะครับแล้วก็ มาล่างศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็มานอย ปกติเนาะก็มาล่างศูนย์แปดนะครับ ส่วน หลักร้อยที่ลุงให้ไปเนาะก็มาศูนย์เนาะที่นอย เฉพาะกิจนะครับ ก็ หลายท่านเนาะคงโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตร หรือกลุ่มที่ตัวเลข ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งได้ ได้แปดเนาะ แถวที่สองได้สามนะครับ แถวที่ สามได้เก้านะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้ห้าเนาะ อ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับเจ็ดเอ่อแปดเนาะ แปดแล้วก็เก้านะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ็ดเนาะอ่า สาม สามแล้วก็สี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นสองเนาะ อ่า เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับฝั่งนี้เป็นแปด แล้วก็แถวที่สี่เนาะห้า ห้าแล้วก็หกนะครับฝั่งนี้เป็น สี่ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดเนาะลุงตั่นให้เด่นสาม เด่นสามรองสี่เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสามรูดสามเนาะ ชอบสี่รูดสี่นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าเนาะ สี่ แปด สี่ เก้า หก เก้านะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สาม แปด ห้าเนาะ แล้วก็เก้า สามนะ อ่า ก็ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ แถวที่สามที่สี่นะครับ เป็นคู่ คู่ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้เนาะ ก็คือสี่แปดนะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่ แถวที่สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามนี่เป็นคู่ ขวาเนาะขวาเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือสี่เก้านะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ ที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ ซ้ายไปขวาเนาะลักษณะนี้เนาะก็คือเจ็ดสี่นะครับ แล้วก็ แถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะแปดสามนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ ตรงกลางเหมือนกันเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ เก้าสามเนาะ ก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติสามสี่งวดที่ผ่านมาแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดเนาะ ลุงตั่นให้สอง สองกับแปดนะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะ ต่างกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะ ใกล้เคียงกันบ้างเนาะแต่ว่าตัวแทรก ก็จะ เว้นระยะกันเนาะก็เลยไม่มีคู่ไหนเนาะที่จะ สามารถที่จะจับคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้ในงวดนี้นะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วก็ถือว่า เป็นการวาง กลุ่มตัวเลขแบบ ธรรมดาเนาะไม่มีคู่เบิ้ลให้เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นการเทียบสถิตินะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ